ผมก็ดับไฟด้วยน้ำมันนะฮะ
ครับ
cover จากพี่นัทแสงดาวทอง
ครับ
แล้วก็ฝากAround the World เพลงประกอบโปเกมอนเดี๋ยวเร็วๆนี้จะปล่อย MV แล้วครับ
โอ้ ปรบมือหน่อยแล้วติดตามผลงานด้วย
ก็สำหรับเนนะคะก็ฝากเพลงด้วยนะคะ เมื่อกี้เพลงที่ร้องคือเพลงหนึ่งหัวใจเป็นซิงเกิลแรกนะคะ แล้วก็มีอีกซิงเกิลหนึ่งที่มาพร้อมๆกันแล้วกันค่ะกับละครนะคะ ชื่อว่าทั้งชีวิตมีแต่เธอนะคะ แล้วก็ฝากละครนะคะทางช่อง7นะคะซิทคอมรักเต็มบ้านค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังจะปิดกล้องแล้วนะคะใครยังไม่ได้ดูนะคะรีบตามกลับไปดูหรือรีบดูเร็วๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวผลงานอื่นเราจะมีอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่แพร
ฝากติดตามละครไวฟิล์มนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้เล่นละครเวทีเรื่อง วันทอง The Musical นะคะ
ครับผม
ค่ะก็เล่นเรื่องนี้ด้วยกับพี่ปุยฝ้ายแล้วก็พี่แม็กซ์แล้วก็มีน้องเต๋าด้วยนะคะ
อ๋อ ครับผม
ก็ใครว่างไปดูที่ขอนแก่นนะจ๊ะ
เย
ที่ขอนแก่นเหรอ ขอนแก่นค่ะขอนแก่นบ้านนี่เลย
้ได้เลยครับผมได้เลยได้เลย
โอเค
ฝากด้วยละกันแล้วก็
ได้เลย
ได้ค่ะ
ฝากร้านมอเตอร์ด้วยค่ะ
โอเคครับผมปรบมือด้วยนะครับให้กับพี่แนนกับป้าแพงด้วยครับขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ขายดีๆนะขอให้ขายดีๆนะครับคุณป้าแพงนะครับขอบคุณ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 ครับอ่ะถ่ายรูปด้านล่างกันต่อครับมาเลยเอาละฮะก็ต้องขอนิดนึงครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ